เอาอะไรไปมั่งนะ
เอาแค่เงินครับผม
ใช่เงิน
ใช่ครับ
I am sorry.
อ๋อเขียนโน้ตไว้ให้เราเหรอ
ใช่ แล้วก็บอกว่าผมขอโทษ ผมต้องการแค่แค่เงิน ผมไม่หยิบของอะไรคุณไป
ครับ
แล้วคุณหยิบโทรศัพท์ฉันไปทำไม
อืม
ไม่อยากเห็นหรอก
I am sorry ผมไม่อยากทำจำเป็น ผมต้องการแค่เงินที่เหลือไม่แตะ
ไม่แตะ
ครับ วันหน้าผมจะใช้คืนครับ ร้านอยู่ตรงนู้น อุ่นเราเอาเอาอะไรไปมั่งนะ
เอาแค่เงินครับผม
ใช่เงิน
ใช่ครับ
แล้วเรามีความจำเป็นยังไงบ้างที่ขโมยอ่ะเอาไปใช้ทำอะไร
จุนเจือลูกครับผม
อ๋อจุนเจือลูก
ใช่ครับ
เปิดเข้าไปเลยเหรอมันมันใช้อะไรกัน
ก็มีกระแทกนิดนึง
กระแทกนิดนึง
แล้วก็ ก็เปิดแค่
ร้านพิซซ่านี่เราได้อะไรบ้างครับ
ได้ได้ได้เงินครับ
ได้เงินไปสักประมาณเท่าไหร่
ไม่กี่พันครับ
คือเอาไปซื้อนม
ใช่ครับ
มีลูกกี่ขวบเนี่ย
ขวบครึ่งครับผม
มีลูกกี่คน
คนเดียวครับ
ผู้ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ครับ
แต่ก่อนเราทำงานอะไรครับ
ทำงานขับรถส่งแก๊ส
เราก่อเหตุมานานหรือยัง
อะไร
ทำมานานหรือยังเราทำมานาน
ประมาณเดือนกว่า
ทรัพย์สินที่ได้เราไปทำอะไร
ทำไปขายใช่ครับ
เราไปโพสต์ขายอยู่ในเพจไหน หรือว่า Facebook ส่วนตัวเรา
เป็นเป็น Facebook เป็น market Facebook คือตอนนั้นเขาบีบให้เขาบีบให้ออกจากงานครับเพราะว่าพนักงานเขามันเยอะพนักงานแบบย้ายมาอีกสาขาหนึ่งแล้วมันเยอะเขาเลยบีบออกแล้วก็เลยตกงานเออผมก็หาครับแต่ยังยังหาไม่ได้ ช่วงนั้นก็เลยไม่มีไม่มีเงินจุนเจือลูก
เราตกงานไปมันมานานยังครับ
ก็ประมาณสองเดือนได้
I am sorry.
อ๋อเขียนโน้ตไว้ให้เราเหรอ
ใช่ แล้วก็บอกว่าผมขอโทษ ผมต้องการแค่แค่เงิน ผมไม่หยิบของอะไรคุณไป แล้วคุณหยิบโทรศัพท์ฉันไปทำไม
ม
หนึ่งค่ะ
อ๋อคือ
ตอนตีหนึ่งยี่สิบเพราะว่ากล้องมันเตือนไปหาที่ลูกสาว แต่ว่ามองไม่เห็นตัวคนค่ะ เห็นแค่ความเคลื่อนไหว
มีทรัพย์สินอะไรเสียหาย
มีเงินสดค่ะ ประมาณหมื่นกว่าแล้วค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
แล้วก็โทรศัพท์ แล้ว
อืม
แล้วก็มีกล้องวงจรปิด
ครับ
ค่ะ
กล้องวงจรปิดคือไม่สามารถเซฟ
มันถอดออก
เอามันถอดออก
ถอดออกไปเลยค่ะ
อ๋อ
ถอดออกไปเลย ไม่มีพาวก็เลยย้อนดูไม่ได้ค่ะ
อ๋อครับครับตอนนี้ได้จับได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณคุณตำรวจค่ะ คือทำงาน โอเคทำงานได้ ได้ค่อนข้าง เอ่อ โอเคอะค่ะ
อืม
เร็วจับได้ขอบคุณมากค่ะ
อืมในส่วนของผู้ก่อเหตุล่ะฮะเรามีอะไรอยากจะฝากบอกเขาบ้าง
ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้อีกคือเราอยากได้ของของเราคืนที่คุณเอาไป
อ่า ครับ
เพราะว่าเราเดือดร้อนเหมือนกัน คุณบอกว่าคุณเดือดร้อน เราก็เดือดร้อนมากกว่าคุณอีก
อืม
เพราะคุณมาทำลายข้าวของเราด้วย
อืม
เสียหาย แล้วเงินของเรา เงินของลูกที่เขาเด็กน้อยอ่ะเขาเขาเก็บอ่ะเขาพยายามเก็บเพื่อที่จะอยากได้ของของของที่เขาอยากซื้อแต่คุณมาเอาของน้องไป
อ๋อ อืม
แล้วเอาเงินที่เราสะสมไว้ไป เราก็ทำงานเหนื่อยเราอยากได้ของของเราคืน
อืมพี่มองยังไงว่าเศรษฐกิจสมัยเนี้ยมันมันอ่าไม่ค่อยจะย่ำไม่ไม่ดีเท่าไหร่
มันไม่ค่อยดีไงคะ
อ่า
แล้วคุณมาทำแบบนี้คือมันไม่ไม่ใช่อ่ะ คือคุณไม่ควรนะคะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะครับ